สวัสดีเพื่อนๆชาว KazzMagazine นะฮะผมโยชิครับ
ครับผมกราฟครับ
ผมปั้นจั่นครับ ผมพิชญ์ครับ
โอเคครับผมก็นะฮะเป็นไงบ้างครับเพลงนี้
ครับเพลงนี้ก็เพราะมากครับผมเป็นเพลงช้าซึ้งๆนะฮะ เหมาะสำหรับใครหลายคนที่กลัวว่าแฟนตัวเองนะครับผมจะกลับไปหาคนเก่า นั่นก็คือแพ้แฟนเก่าของเขานั่นเองนะครับผมก็น่าจะโดนใจหลายคนเพราะว่าเหตุการณ์นี้ผมว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนคงเคยได้เจอและเคยได้สัมผัสอย่างน้อยก็คนใกล้ตัวก็น่าจะมีบ้างนะครับผมที่สำคัญ MV ก็ไปถึงเกาหลีเลยครับ
ครับผมสนานกันไปแต่ตอนนี้ฟังเพลงของพวกเราทั้งสี่คนไปก่อนนะ
โอเคฮะก็ไปโหลดได้นะฮะดอกจัน 329 933ครับผม
โอเคครับ
ให้พูดถึงความประทับใจที่ไปเกาหลีหน่อยค่ะที่ไปถ่ายที่
ก็ประทับใจจริงๆประทับใจทุกช่วงนะครับเพราะว่าไปกับเพื่อนก็มีความสนุกสนานนะฮะก็
ครับ
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าก็สนุกดี
ประทับใจตอนถ่ายเสร็จนะฮะเราก็ไปเที่ยวกันต่อนะฮะ
<laughs> ก็ ใช่ใช่คือการได้ทำคือเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็ happy อยู่แล้ว แต่เวลาได้ทำงานด้วยกันแล้วไปต่างประเทศนะครับผมมันจะเป็นอีก feeling หนึ่งคือแค่ขึ้นเครื่องบินก็สนุกแล้วครับผมคือ
แค่เห็นโยเมาก็สนุกแล้วครับ
ผมเมายังไงผมเมาดิบผมกินแต่ค็อกเทล โอเคฮะยังไงก็อย่าลืมโหลดกันแล้วกัน
ครับผม
ห้า ยังไงก็อย่าลืมโหลดกันแล้วกันนะครับ
พี่เขาไม่ไปเอาไปตัดแน่ไปทั้งคลิปลงไปลงไปอย่างเงี้ยเลยครับพี่
เอาเหรอ
ใช่จะห้าห้าห้าทำไมอ่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย